ปอปานชาแนลครับผมพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนครับผม แดดลมลมตกและฝนก็ตกเสร็จเมื่อกี้นี่เองเห็นไหมคันเทนาคันนาคันเทนา ซุ่มเย็นซุ่มส่ำครับผมบุ้ยครับผม เข่าก็กำลังงามครับผมล่มพัด พัดไปเข่า ครับผมล่มพัดไปเข่าปิวติ้วลิ้วติ้วลิ้วติ้วลิ้วอยู่ <laughs> พี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ แดดลมลมตก สวยสวยบรรยากาศหอมดินหอมข้าวครับพี่น้องป้องปายครับ หอมดินหอมเข่าครับผมฝนตกแล้วว่าเห็นพี่น้องป้องปายเบิ่งหลักฐานเป็นพยานหลังฝนตกก็จะมีลุงกินน้ำท่านเห็นลุงไหมเนี่ยเส้นลุงเนี่ยเส้นลุงกินน้ำท่านเห็นเปล่าครับลุงกินน้ำครับผม ครับผมเห็นไหมครับ หลักฐานมีครับผม มื้อนี้พาพี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนครับแดดลมลมตกพามาเบิ่งเข่าอยู่หน้าครับผมเข่ากำลังสิงามครับผม อยู่ใสครับพี่น้องป้องไปอยู่แก่ใดของ โลกนี่ครับผม <laughs> จังหวัดใดครับ อยู่ต่างประเทศเห็นเป็นยังไงเป็นทุ่งเขาทุ่งนาเขียวชอุ่มชุ่มชื่นฉ่ำเป็นยังไงในน้ำมีปลาในนามีข้าว บ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ น้องก็ทำนาเกลือ <laughs> หนุ่มกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์นี่ดินดำน้ำซุมป่าซีวอนคือแข่แกงหางเพิ่นว่าเพิ่นว่าครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ นี่แหละครับผมธรรมชาติเขียวขจีนะครับผมทุ่งข้าวนะครับผมเนี่ยฝนตกครับในน้ำมีปลาในหน้าก็มีเข่าครับจักหน้อยเข่าก็สิใหญ่ครับผมนะครับ เย็นชุ่มฉ่ำนะครับพาพี่น้องป้องปายไว้เบิ่งเข่าอยู่หน้าครับ เขาบ่ได้ปลูกแต่ข้าวเด้พี่น้องป้องปายเขาบ่ได้ปลูกแต่ข้าวเด้ครับลุงกินน้ำมางามถึงเนาะพี่น้องเขาก็ปลูกหน่อมงหน่อไม้ครับผมบักพริกบักเขือยาวละเอียดนี่ครับปลูกอยู่เทิงสวนครับผมก็สิมีบักฮุงมีหน่อไม้ครับผมบักพริกบักเขือบักเขียบ กล้วยเกลยมีหมดครับผมเนี่ย โซนนี้นะครับนี่หลังเนี่ย เห็นบ่ครับเป็นแถวยาวๆเลยครับผมเป็นแถวยาวๆเลยครับผมจะเป็นคู่ครองยังลึกเลยนะครับผมสิมีหน่อมงหน่อไม้เขาก็สิปลูกของครับผมตามคู่ครองครับปลูกของตามคู่ครองก็มีกล้วยปลูกบักพริกไว้แต่กินบักเขืองสิครับ บ่ขาดสนบ่ต้องซื้อเขากินไหมครับพี่น้องป้องไปยิ่งตอนนี้ยุคโควิดนะเราต้องประหยัดเงินมากๆนะครับผม บางครั้งนะครับความสุขไม่ต้องวิ่งหาพี่น้องป้องไปครับความสุขอยู่ใกล้ๆตัวรักษาแม้กระทั่งไว้ให้ดีครับความสุขอยู่ใกล้ๆตัวครับผมสิ่งแวดล้อมอยู่ข้างๆตัวเราความสุขไม่ต้องวิ่งหานะครับผมว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะครับผม ปลูกข้าวก็ได้กินข้าว ปลูกผักก็ไม่ต้องซื้อเขากินนะครับผมอยู่อย่างพอเพียงก็อยู่ได้มื้อนี้พาพี่น้องป้องปายมาเบิงทงเบิงทาเบิงไฮเบิงนาครับ ดูบรรยากาศสิครับ แดดร่มลมตกครับ สวยหรือเปล่า สวยหรือเปล่า อยู่แก่ใดของโลกนี่ครับผม อยู่ต่างประเทศเห็นทุ่งไฮทุ่งนาแล้วคิดฮอดบ้านบ่ผู้อยู่ไกลครับผมเฮียห้องไห้เด้อห้องไห้เด้อ <laughs> นะครับยุคโควิดเราก็ต้องรักษาตัวเองนะครับผมทั่วโลกประสบปัญหานี้หมด แต่ว่าเราก็ป้องกันได้ดูแลตัวเองไปไหนมาไหนก็ ใส่แมส มือล้างเจล แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปไหนมาไหนนะครับผมเพราะว่าเป็นพาหะแห่งการติดเชื้อโรคนะครับผมเพราะฉะนั้นอยู่บ้านเรานี่แหละดีที่สุดแล้วปลูก ข้าวปลูกอะไรอยากกินอะไรก็ได้กินน่ะพี่น้อง <laughs> ผู้ใดอยู่แก่ใดอยู่มุมใดทักทายกันได้ครับผมเด้อบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาครโอ้ยเอาเกลือมาแลกเข่าอยู่นะเด้อแม่พูดเฮ็ดเข่าไว้เต็มอยู่ครับพี่น้องป้องไป ทองหน้าเขียวชะอุ่มสวยไหมครับบรรยากาศแดดร่มลมตกสวยงามมากๆพี่น้องป้องไปในน้ำมีปลา ในนาก็มีข้าวนะครับผมจากน้อยเด็กเข่าก็สิออกห่วงครับผมก็สิ ตั้งท้องตั้งม่านแต่ก็สักพักนึงถ้ามันออกเป็นเข่าออกร่วงเป็นแบบ เป็นสีทองก็จะเป็นสีทองอร่ามตอนนี้ก็เป็นเขียวชอุ่มพุ่มสวัยอยู่ครับผมบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ <laughs> ครับพี่น้องปองไปพาพี่น้องปองไปมาเบิ่งเข่าในไฮในหน้าล่ะครับผมอย่าสิเครียดเด้อสู้ๆครับพี่น้องสู้ไปด้วยกันนะครับผมพาพี่น้องมาเบิ่งเขาเบิ่งไฮเบิ่งนาเบิ่งสวนครับผม บรรยากาศดีๆชิลๆนะครับผมบางทีเห็นบรรยากาศดีๆเห็นภาพสวยๆอย่างงี้ก็ ผู้ใดเบิ่งผ่านช่องปอปานชาแนลกาสิบางคนกาสิแบบยังก็ล่ะ ชุ่มชื่นหัวใจหายคิดถึงบ้านสิแม่ครับผมเห็นภาพสิล่ะก็อยู่ต่างประเทศเห็นแล้วก็หายคิดถึงบ้านอยู่ดีไม่แห้งสิแม่ครับผมหายคิดฮอดบ้านสิแม่ครับผมบรรยากาศสิหาซื้อบ่ได้ครับแต่ว่าเฮาก็นำมาฝากกันเฮาอยู่ทงอยู่ทาเฮาก็แชร์กันเนี่ยลุงกินน้ำครับเนี่ยเบิ่งลุงกินน้ำเด้อฝนพุ่งหลังฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนี่ครับฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอนะจ้าลุงกินน้ำครับผมบรรยากาศสวยๆกลางทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมปอปานชาแนลนะครับผม ถูกอกถูกใจและกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนครับฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนเลยละครับผมช่องปอปานชาแนลครับผม หลังฝนตกฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอเหมือนชีวิตคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแม่นบ่ครับปอปานบ่ถูกบ่ครับผมปอปานนะครับเป็นกำลังใจให้สุขุสุคนนะครับผมแม้กระทั่งตัวเองยังต้องเป็นกำลังใจให้ตัวเองถ้าตัวเองไม่เข้มแข็งแล้วใครจะเข้มแข็งใช่ไหมครับผมมื้อนี้ภาพบรรยากาศแดดร่มลมตกท้องฟ้าก็งามงามครับฟ้าเปิดครับหลังฝนตกลุงก็กินน้ำครับผม พาพี่น้องมาเบิงเขาอยู่ไฮอยู่หน้าอยู่ทุ่งอยู่ทาอยู่สวนครับผม บรรยากาศดีๆชิลๆนะครับผมอ่ะได้ยินแต่เสียงเอาเบื้องหน้าท่าตากันปอปานชาแนลบ่แม่นคนรูปหล่อล่ะครับแต่เป็นคนจิตใจดีอ่ะทักทายกันนะครับอย่างเป็นทางการพาพี่น้องป้องปายสุขุสุคน มาดูท้องไห่ท้องนานะครับยามเย็นสวยจริงๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับปอปานชาแนลสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขู่สุคนครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเล่นทงเล่นทามาเบิงเข่าอยู่หน้าแล้วครับพี่น้องโอ้ยเข่างามงามฝนกับฝนเพิ่งตกเสร็จมื้อนี้ครับผมฝนมาเบิ่งหันนะครับน้ำก็ พอดีแหละครับเข่าได้ชุ่มชื่นครับผมมื้อนี้กับพาพี่น้องป้องปายมาเบิงไห้เบิงทงเบิงทาเบิงหน้านะครับสวัสดีครับปอปานชาแนลนะครับผมถ้าชอบบรรยากาศทุ่งไห่ทุ่งนาชนบทนะครับเดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆและก็จะพาทำกับข้าวแบบชนบทชนบทพากินน้ำกันพี่น้องป้องปายสุขุสุขนอยู่แก่ใดอยู่ทงอยู่ท่าหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ทักทายปอปานชาแนลได้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนเลยนะครับปอปานชาแนลนะครับผม ฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนด้วยนะครับพระเบิงเขาอยู่หน้าครับผมมาชมบรรยากาศสวยๆอ่ะไปดู บรรยากาศเขียวชอุ่มพุ่มสวัยอย่างนี้นะครับผมเบิ่งแน่ครับผมเขากำลังงามครับมึงสีผ้าเบิ่งครับผมมองอันบูดบูดยูดกินนี่พี่น้องปลูกบักพริกปลูกบักเขือนะปลูกกล้วยอย่างนี้ตลอดสายเลยครับนมงหน่อไม้กับบุอึดอยากครับผมเนี่ยหน่อไม้กับบุอึดอยากนี่พี่น้องป้องไปบุอึดบ่อยากครับเนี่ย ปลูกกล้วยกล้วยกับปลูกลายครับปลูกพริกปลูกเขือเป็ดกาโอกาบ่ได้เลี้ยงแต่เป็ดกับไก่ <laughs> เบิ่งนะครับผมเข่างามบ่พี่น้องเนี่ยในน้ำมีปลา ในนางก็มีข้าวนะครับผม เดี๋ยว นะครับ บรรยากาศเขียวๆนะครับ สวยงาม พาพี่น้องมาชื่นอกชื่นใจโอ้ยหอมกินดินนะครับผมหอมกินเข่าหอมกินดินครับพี่น้องป้องไป งามอีดีครับ หอมดินหอมข้าวหอมธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาติมีความสุขที่สุดในโลกเลยนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งเข่าซื้อดอกอย่าสิพาเบื่อเด้อบรรยากาศสิหาซื้อบ่ได้ดีพี่น้องเฮาเป็น พาพี่น้องมาเบิงครับผมให้พี่น้องหายทุกข์หายโศกหายเศร้าเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อสุขุสุคนครับผมปอปานชาแนลครับผม พามาเบิงทงเบิงทาเหรอครับงามบอ งามบอเข่างามบอเขียวชอุ่มพุ่มสวัยอุ้ย บ้านน้องเจ้าอยู่ใสบ้านขออยู่กระสินดิหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือจำได้ไหม ในน้ำมีปลาในนานั้นก็มีข้าวครับผม เราปลูกทุกอย่างนะครับเราปลูกทุกอย่างลุงกินน้ำสวยสวยพี่น้องลุงกินน้ำสวยบอเสาทู่กับเสาอัน เสาทู่กับเสาอัน ยังก่อน GSM AS ครับผมโอ้เบิ่งแดงพุ่นมางามแต่ เนาะ <laughs> บ้านผมกับมีเสาทู่กับเสา A กับเสา AIS นี่ครับผม <laughs> โฆษณาเลย <laughs> ครับผมสิบอกดูถอดพอดีเจ็บลิขสิทธิ์หรอกเนาะ ครับผมงามงามครับพี่น้องป้องไปผ้ามาเบิงเขาเบิงให้เบิงทงเบิงทาครับผม โอ้ยอารมณ์ดีหอมดินพี่น้องหอมเข่าพี่น้องบ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์ ส่วนตัวอยู่พินมาอยู่ด้วยกันสิจ้าเธอ <laughs> ปอปานชาแนลโสดนะครับ <laughs> ครับผมพาพี่น้องป้องไปมาเบิ่งเขาอยู่ทงอยู่ทาหรอครับผม เป็นจังไดครับงามบอ งามบอเข่าอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้าครับผมงามบอ ครับผมเข่ากำลังสีงามครับผมเนี่ยฝนตกแล้วครับฝนน้ำเต็มเข่าอยู่ครับผม น้ำเต็มเข่าอยู่จักน้อยก็สิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตั้งม่านตั้งท้องก็สิออกร่วงเขียวตอนที่เป็นทุ่งเข่าสีทองเดี๋ยวสิมา พามาถ่ายเบิ่งอีกนะครับเด้อพี่น้องป้องไปครับผม สวยงามเอาดูรอบๆเลย360องศาไปเลยจ้าดูกันให้หายเบื่อไปเลยให้หายคิดถึงบ้านไปเลยนะจ้าที่รัก ครับงามบอ งามบอครับผม พามาเบิงทงไฮทงหน้าครับงามบอ แดดร่มลมตกครับผมพามาดูบรรยากาศ กลางท้องไร่ท้องนาครับผม ทักทายพี่น้องปองไปสุขุสุคนนะครับเด้อฝากเป็นลูกในบ้านเป็นหลานในสวนนะครับปอปานชาแนลเมตตากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดถูกใจเห็นได้นะครับเด้อครับผม คลิปนี้กับพ่อสำนีนะครับเนาะคลิปนี้กับพ่อสำนีนะครับเนาะพามาเบิงเข่าเบิงไฮเบิงทงเบิงทาเบิงหน้าเบิงสวนครับผมปอปานชาแนลเป็นคนชนบทครับมาทักทายพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขูสุคนครับผมเอาไว้สำนีนอกคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจังว่ากันไปนะครับผมหันอยากเบิ้งท่องในท่องหน้ากะคอมเมนต์ไม่ได้นะครับผมอยากให้ปอปานเฮ็ดเดี๋ยวอยู่เนี่ยกินแบบอีสานอีสานเดี๋ยวเบิ้งก็ได้ครับผมเดี๋ยวสิพาอยู่ผ้ากินครับผมวันนี้พามาดูท้องไห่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 ท้องทงท้องนา <laughs> คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน ฝากเป็นลูกในบ้าน เป็นหลานในสวนด้วยนะครับเด้อ ปอปานชาแนล บ๊ายบาย ลูก